เธอจ้ะเธอ ฉันได้กินแล้วจ้า นี่จ้า ยั่วๆไหมจ้า นี่จ้า นี่โอ๊ะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็มีน้ำซุปเคียงข้างนะ เออ มา เริ่ม แบบคนขี้เกียจแบบเรา ต้องถ้วยโฟมเท่านั้น ก็รักธรรมชาติอยู่ แต่ว่ามันขี้เกียจล้างจานไง เนาะ อืม ก็จะต้องใส่น้ำ ตอนนี้เส้นติดกันแล้วจ้า แป๊บเดียวเองจ้า วิหกเลย ก๋วยเตี๋ยว ป๊อก ป๊อกนะจ๊ะ เมื่อวานรอแล้วไม่ได้กินจ้ะ วิเส้นติดกันคุณพระ คุณพระค่ะ วันนี้มีเรื่องจะเล่าด้วย ก็เป็นเรื่องแบบการทำงานอะเนาะ เมื่อวานอะเข้าสี่โมงเย็นใช่ปะเลิกตีหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เข้าสองทุ่มเลิกตีห้า เธอคิดดูว่ามันจะต้องเหวี่ยงขนาดไหนในเรื่องของการนอน ซึ่งฉันบอกเลยนะว่าการทำงานสนามบินอะมันได้เงินเยอะนะ มันได้เงินเยอะจริง แต่เธอต้องแลกมาด้วยสุขภาพที่มันย่ำแย่นะ ยิ่งถ้าเจอที่ไหนก็ตามที่หัวหน้างาน toxic อย่างเงี้ย เธอจะเธอ สภาพเธอคือแบบแย่มากเลยนะ นอกจากสุขภาพกายเสียแล้ว สุขภาพจิตเธอก็ยังจะต้องมาเสียอีกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ได้กินไหมวันนี้ก่อน อืม ก็จะหกนิดนึงไม่เป็นไร อ๋อ โอเค สมใจอยากเนาะ นี่ คนเข้ามาแล้วมันก็จะเละๆหากัน ตอนนี้คุณลุงขึ้นราคาแล้ว จากเมื่อก่อนสามห้า แต่เข้าใจได้เพราะว่าข้าวของเนาะ อะไรก็ขึ้นไปหมด จะให้มาขายสามห้าเหมือนเดิมมันก็คงเป็นไปไม่ได้ อือหือ ร้อนเรียบร้อย นี่หมูแดง ฉันกลับมาถึงบ้านตีสอง พอทำอะไรเสร็จอะ สักตีสามก็ได้ เกือบตีสามแหละ นอน ตื่นมาแปดโมง คือบางทีแบบถามว่าเฮ้ยตื่นมาทำไมทำไมไม่นอนต่อ คือด้วยความที่อายุเยอะแล้ว มันก็นอนได้แค่นี้ไง อืม แล้วการที่เป็นฮอร์โมนไม่ปกติ แกเข้าใจโมเมนต์ว่า นอนก็ยากปะ ตื่นก็ง่ายอะไรเงี้ย อืม อืมอร่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยเนี่ยคุณลุงเจ้าเก่าเจ้าเดิม ร้านในหมู่บ้าน ใครที่คิดว่า เอ้ย ฉันจะตัดสินใจไปทำงาน เอ่อ สนามบิน ก็คิดดีๆ แต่ถามว่ามันดีไหม มันคือประสบการณ์ที่ดี มันดีมากๆ เราได้ทั้งความรู้ อะไรใหม่ๆ เยอะแยะไปหมดเลย อืม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยสุขภาพนะ บางคนคือไม่ชอบก็คือไม่ได้เลยนะต้องวนลูปกลับมาเป็น พนักงานออฟฟิศสาวโรงงโรงงาน หนุ่มโรงงานเลยนะแต่ฉันอ่ะอยู่ในโซนนิคมมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยแหละ คือ มัน มันดีจริงนะมันมีเวลาจริงๆมันมีเวลาพักแต่มันได้เงินน้อยเธอเข้าใจปะ ฉันเคยทำออฟฟิศอะเต็มที่ก็ได้แบบหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะแต่ว่าอย่างของฉันคือเป็นออฟฟิศธรรมดาไม่ได้มีความฉันไม่ได้มีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยแล้วความรู้ก็คือแค่ปวสอะไรเงี้ย ได้หมื่นห้าแต่มีเวลาพักนะเวลาเยอะแยะอยู่เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยอืม แต่สนามบินอะไม่ใช่ ถามว่ามีเวลาพักไหมมี แต่แกเข้าใจ moment ว่าสมมติแกเข้ากะดึก แล้วแกออกกะมาวันนั้นอะคือวันที่วันหยุดของแกแกนอนพักอีกทีนึง บางทีแกเจอตารางงานที่ต้องเข้ากะเช้าอะแก มันเหมือนแกไม่ได้หยุดเลยนะ เหมือนแกแบบแค่นอนอะนอนสุ่มๆนอนผ่านๆให้มัน ครบตามจำนวนเวลาแล้วแกก็ไปทำงานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ โอ้โหเลยนะ อืม คนที่บอกว่าเคยได้ยินคนที่บอกว่า ทำงานสนามบินน่ะหนักจริงๆทำงานสนามบินน่ะไม่ได้หนัก มันไม่ได้แบกไม่ได้หามอะไร แต่ มันแค่ไม่มีเวลาพักผ่อน อืมมันเหมือนเราทุ่มเทการทำงานทั้งหมด ไปอยู่ในสนามบินแล้วอะเก้าชั่วโมงเราต้องไปอยู่ในสนามบินแล้วถ้าบางคนบางที่อะอย่างฉันอะบางทีอะ มีโออย่างเงี้ยก็สิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีโอสามสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยอืม อืม อร่อย นี่แหละ แต่ประสบการณ์คือด้วยอืม เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะ แต่ฉันก็โชคดีแหละที่ฉันตัดสินใจ ก้าวออกจากบ้าน ไปทำงานไกลบ้านบ้านฉันกับสนามบินห่างกันประมาณสิบกิโลสิบเอ็ดกิโล แต่ฉันก็อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แต่เด็กจนฉันอายุสามสิบสองอ่ะฉันยังไม่เคยแบบไปทำงานในสนามบินเลยอ่ะจนฉันกล้าตัดสินใจเพราะว่าฉันไม่กล้าออกจาก safe zone ของตัวเองใช่ไหม พอฉันออกไปจาก safe zone ของตัวเองอ่ะออกจากโซนที่มันเป็นนิคมอ่ะ แก มันดีเว้ยอืม มันดีมาก มันดีเกินคาดเลยอ่ะ เจอสังคมเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอคนอายุน้อยที่ ก้าวขึ้นไปเป็นหัวหน้า วัยอะไรอย่างเงี้ยอืมมันดี อืม แต่บางคนอ่ะ ก้าวขึ้นเป็นผู้นำเร็ว อายุน้อยก้าวขึ้นเป็นผู้นำเร็วบางทีวุฒิภาวะเขาอะ มันก็ยังไม่ได้อืม มันก็ขัดขัดกับฉันอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ทำได้เราก็แค่เอาตัวเราออกมา เอาจริง มันคือเรื่องจริงเว้ย มันมีคนเคยพูดว่า ถ้าเราเจอหัวหน้าที่ ไม่โอเค หรือ ไม่มีความยุติธรรม สิ่งที่เราทำได้คือ เราก็ต้องพาตัวเรา ออกมาเพื่อ ไปค้นหาหัวหน้าใหม่ที่เหมาะสมกับเรา บางทีเราไม่ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ใน อดทนอะเราไม่จำเป็นที่ต้องอดทนกับหัวหน้าที่มีแต่ความ toxic เออ อันนี้ในมุมของฉันนะ ตัวฉันก็ไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่เคยไม่เป็นหัวหน้าก็เคย แต่บางทีอะ น้องบางคน เขาดีนะ เขาได้ขึ้นเป็นหัวหน้าไวอย่างที่ฉันบอกแหละ แต่บางที การเป็นผู้นำของเขาอะ มันยังไม่จึ้งพอ ระบบการเป็นผู้นำอะ จริงๆมันมีแบบนี้ด้วย ฉันไม่พอใจพนักงาน ฉันก็กลั่นแกล้งด้วยการ ด้วยการที่ย้ายไปนั่นไปนี่ ให้เขาแบบ ไปเจอในที่ที่มันหนักๆหรือแบบกดดันให้ออกอะไรอย่างเงี้ยมันมีอย่างนี้เว้ย ฉันแบบจึ้งสารอึ้งมาก หรือแบบ สิ้นปี จะออกโบนัสอย่างเงี้ยแกอืม หรืออะไรก็ตามแต่โบนัสจะออก มันเป็นการกดดันพนักงานในตัวว่า พนักงาน คือโดนจับผิดนู่นนั่นนี่ไปหมด โดนใบเตือนหักเงินงงมาก โหเยอะมากอะจนฉันแบบจึ้งจากจึ้งอยู่แล้วก็จึ้งสิบอะเออ มันเลิศนะ บางทีอ่ะ อืม ทำให้คนที่แบบ ทำงานแบบฉันแบบ โอ้โห ถึงฉันจะไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะแต่ฉันรู้สึกแบบโอ้โห โอ้โห คนคนนี้ไม่น่าเหมาะกับฉันอะไรเงี้ย จริงแต่ข้อดีของฉันคือฉันเป็นคนไม่ชอบมีปัญหากับใครอืม ใครพูดอะไรมาฉันฟัง อาจจะด้วยอายุฉันเยอะแล้ว หรือ เออเราก็เป็นคนฟังหูไว้หูไม่ตัดสินใครเราจะเป็นคนดูดูคน เองมากกว่าฟังจากคนอื่นแต่เรารู้ว่าอ๋อฟังจากคนอื่นมามันเป็นแบบนี้นะแต่ว่า เราต้องจะต้องมาเจอกับตัวเองอะไรเงี้ยพอมาเจอกับตัวเองก็จึ้งอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบเออสรุปเลย งานดีเพื่อนร่วมงานดีสิ่งแวดล้อมในการทำงานดีแต่หัวหน้าไม่ดีอย่าทน อย่าทนกับอะไรแบบนี้ อืม เราบอกว่าหืม ก็ทนให้มันได้ประสบการณ์สักปีนึง เราก็จะได้ประสบการณ์ในการเขียนเรซูเม่อะไรอย่างเงี้ย แกมันไม่ใช่ ประสาทแกน่ะจะกิน อืม เดี๋ยวตลกอย่าทำเป็นเล่นกับ ความ toxic ของคนนะ มันไม่เล่นนะ เออ คนที่จะตุยก็คือเรานะ เข้าใจปะ <coughs> อืม นี่แบบ ไม่มีอะไรหรอก โอเคมานั่งบ่นให้ฟังก็ประมาณนี้ อิ่มแล้ว สี่สิบบาทได้เยอะ อันนี้พูดเลยนะสี่สิบบาทได้เยอะ ของลุงอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดว่า ถ้าวันหนึ่งที่เราได้ก้าวเป็นหัวหน้า จงบริหาร งานให้ดีบริหารคนให้ดีเข้าใจเห็นใจ ลูกน้องให้เยอะๆ คิดในมุมของลูกน้องด้วยอย่าคิดแต่ในมุมขององค์กรมันจะมีหัวหน้าบางคนที่ คิดถึงแต่องค์กรแต่ไม่ได้คิดถึงลูกน้องจนลืมไปว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกน้องอ่ะคือฟันเฟืองเล็กๆเลยนะเว้ย เป็นตัวเล็กๆนิดๆน้อยๆแต่ไอตัวพวกนี้คือตัวขับเคลื่อน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้กับองค์กร ถูกไหม เราอย่าลืมข้อดีข้อนี้ไปอย่ามองแค่ว่า พนักงานหรือพนักงานระดับล่างเนี่ยเป็นแค่พนักงานธรรมดา เออคนนี้ออกเดี๋ยวคนนี้ก็เข้าอย่าคิดแบบนั้นให้คิดว่า เราได้คนที่เก่งแล้ว เราควรที่จะรักษาเขาไว้เนี่ยคนเป็นหัวหน้าสิ่งหนึ่งที่จะต้องที่จะต้องมีเลยก็คือเมื่อเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆจะต้องรีบแก้ไขไม่ใช่จะแก้ไขแต่ไอ้ปัญหาใหญ่ๆไม่ใช่ ด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันจะสะสมทำให้เป็นปัญหากองโต ชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นคือเป็นหัวหน้าอย่ามองข้าม ปัญหาเล็กๆเห็นอกเห็นใจพนักงานด้วยกันเพราะสุดท้ายแล้วเราก็คือลูกจ้างเหมือนกันแค่คนละตำแหน่งแค่นั้นเอง เออ อันนี้ฝากไว้ให้คิดสำหรับหัวหน้าที่เป็นวัยทีนที่แบบ ก้าวขึ้นแบบเป็นหัวหน้า ในวันที่คุณอายุน้อย เออให้คุณเห็นอกเห็นใจไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งตัวฉันเองก็ไม่ได้ทำงานแค่หน้าที่เดียวเคยทำงานมาก็เป็นได้หลายตำแหน่ง ก็ทำให้รู้สึกว่า โอเคเห็นมาหมดแล้ว แต่จะให้เราไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคนอื่น มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ เออ นั่นแหละ โอ้คลิปนี้ฉันว่ามีสาระนะ ฉันก็พูดแบบมีสาระนั่นแหละ พูดตามความรู้สึกของตัวเองเนาะ พูดแบบความเป็นกลาง ความเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าแต่คุณลุงให้เยอะ โอเค แค่นี้แหละ เพราะว่าอิ่มแล้วนะจ๊ะ บาย